อ๋อก็390
คลิปนี้ก็มาต่อกันนะคะเนาะ
เดี๋ยวลองให้พี่เขาดูก่อนค่ะแล้วเป็นไงเขาโทรบอก
ก็ทางด้าน เซลล์นะคะเนาะเจ้าหน้าที่นะคะศูนย์โตโยต้าเขาเนาะก็กำลังนะคะ ให้คำแนะนำกับลุงพลเนาะทางด้านนั้นนะคะ แล้วก็มีพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะเนาะก็มา ให้กำลังใจนะคะรอลุ้นนะคะว่าจะได้ไหมอะไรยังไงนะคะ วันนี้เนาะ ก็เป็นวันที่ แปลกใหม่ แปลกใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แปลกยังไงเปลี่ยนไปยังไงวันนี้เนาะ พอเดินเข้ามาในร้านนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปแปลกใหม่นะคะ ก็คือโต๊ะทำงานของเรานะคะ โต๊ะทำงานคือสูงมากนะคะ ดูจากคอพี่แอน พี่แอน เป็นไงคะโต๊ะทำงานใหม่
ดีเลยค่ะ พอดีเลยค่ะ
พอดีเลย พอดีแบบ
งีบหลับ
นอน <laughs> อย่านะลุงอย่านะ ถ้าไม่เปลี่ยนให้เรานี่เรานอนแน่นะคะ ก็โต๊ะเก่าแล้วก็เอาขึ้นไว้ด้านบนนะคะ ก็มาถึงวันนี้นะคะ ก็เนี่ยก็มาเช้ากับพี่แอนเนาะ ก็ได้มาเจอโต๊ะตัวนี้นะคะ มาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันสูงมาก เดี๋ยวจะได้นอนนะคะ เดี๋ยวจะได้ใช้ให้เรานอนนะเราจะไม่ได้ทำงานนะคะ ต่อไปนี้เราจะนอน
ไว้น้อย
ก็เป็นโต๊ะเดิมที่อยู่ตรง ห้องรับแขกนะคะ โซนรับแขกเนาะแล้วก็มีโต๊ะมาเสริมนะคะ มีโต๊ะมาเปลี่ยนลุงก็เลยเปลี่ยนมาให้นะคะ
ก็จะได้โทรหาเบอร์
นั่นนะครับโทรศัพท์ ไม่ค่อยได้อยู่กับโทรศัพท์
ก็
บางทีบอกกลัวลุงไม่มา
เจ้าหน้าที่ก็ คุยนะคะเนาะชี้แนะนะคะ
ฉุกละหุก
ให้คำแนะนำนะคะเนาะ รายละเอียดต่างๆนะคะ
อ๋อค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะโทรหานั่นแหละ โทรใครไม่รับก็จะโทรวนกันนั่นแหละ
ใช่โทรวนสามเบอร์ที่ให้ไว้จะโทร
ค่ะ โอเคนะคะ
ก็พยายามที่จะรับโทรศัพท์
พยายามที่จะรับ
เมื่อกี้ว่าจะโทรกลับ สงสัยมาไม่ถูกมั้ง
เห็นพี่เขาพอดีเอ๊ะทำ
ผมก็เลยลงไลฟ์ไงลงไลฟ์สดอยู่กำลังคุยอยู่ ผมลงไลฟ์เสร็จ ว่าจะโทรกลับเอ้ามาถึงแล้ว
ใช่เห็นพี่เขาพอดี ก็เลยเรียกพี่เขาก็เลยพาเข้ามา
นี่ครับ
โอเคค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การมาขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูนะคะเนาะ
เลยใช่ถ้าผลออกก็
แต่ง
เดี๋ยวแต่งรถแล้วก็โทรหาอีกทีนึง
หน่อยแล้วก็
ครับ
โทรบอก
ขนลุก เจอกัน
นี่มาจากโตโยต้าที่ไหนนะครับ
โตต้าสกลนครค่ะสาขาสนามบินค่ะ
อืม
แล้วเรื่องนานไหมครับผมถึงจะรู้ผล
ก็ไม่นานค่ะไม่เกิน2 วัน
ประมาณ2
2 วันก็รู้ผลแล้วค่ะ
โอเค
เวทจะโทรมานะคะที่รับสายได้แล้ว
ก็จะรู้ผลนะคะก็ไม่นานเนาะไม่เกิน2 วันนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ
ชุดนี้
แจ้งมาเนาะ
ไม่มีหัวนะครับเพราะว่าตุ๊กตาไม่มีหัวนะครับ
มันเป็นหุ่นนะคะ
เป็นหุ่น
ไวมากเลย
ไวเนาะ
พี่เก่านี่ พี่เก่าบอกว่าหุ่นไม่มีหัวนะคะ
2 วัน 2 วัน
ไม่ผ่านก็ยื่นใหม่ยื่นวน
นี่นะผมโอ้ยกระเป๋า น่ารัก
ไม่ผ่านก็ลุงก็จะหมดสิทธิ์ความคิดแล้วเพราะว่าจะไปเอาฟอร์จูนนั่นแล้วไปเอานั่นแล้วเอาอะไรนะ MU-X แล้วเพราะลุงจะไม่มีสิทธิ์แล้วสองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว
ค่อยอันค่อยซีตะโกรถไปนั่นเด้อ
ไม่ได้หรอหา
รถหอดเด้อหุ่นนั่น
เอาบอกว่าเขาปล่อยที่โล
มันกี่ที่นั่งนะป้า15บอก
มันจะ11แต่ว่าเป็นเราทำให้มันเหลือ17ที่นั่งให้เอง
มันเป็นรถส่วนบุคคล
ทุกคน
9ที่นั่ง
ก็ที่
ไม่ใช่7
สามแถวสามแถว
พวงล้อเลยไหม
สามแถวก็เลยแค่เก้า
เพื่อมันเต็มก็ซี่ไป
พวงล้อเอา
จ้าพวงล้อเอา
ก็เอาสูงวัยขึ้นก่อน
โอ้สูงวัยขึ้นก่อนเลยเหรอ
ให้เฉพาะคนไม่มีรถขึ้น
ก็สมมติว่าจะเป็นก็ทำจะทำเป็นรถตู้ก็จริงแต่ว่าทำเป็นรถส่วนบุคคล
อืม
มันก็จะขึ้นได้ไม่เยอะเราก็จะเหลือแค่7ที่นั่ง
จ้า
เก้า
เก้า
เก้าบอก
ใช่ไหม
แถวละสาม
ก็เราจะอาจจะเอาข้างหน้าออกให้มันกว้างขึ้นเผื่อไอ้โอมมันอยู่มันเล็ก
ข้างหน้าเลย มันก็เหลือสามแถว รถตู้ตัวเนี้ย
แต่มันกว้างขึ้นไงลุง
คอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยมันตัวช่วงยาวอะมันจะสั้นกับยาวมีสองรุ่น ช่วงสั้นมันก็เบาะมันก็จะแคบอันนี้ช่วงนี้ตัวนี้มันยาวยาวสุดแล้ว คอมพิวเตอร์ตัวยาวเบาะมันก็ห่างอยู่แล้วมันสี่แถว แต่ถ้าจดทะเบียน เป็นรถส่วนบุคคลแถวที่สี่อ่ะทางขนส่งหรืออันนั้นเขาจะให้เอาออก มันถึงจะจดทะเบียนได้ แต่ถ้าเป็นรถป้ายเหลืองสาธารณะเขาก็ใส่แถวสี่ได้ เพราะมันเป็นรถโดยสาร แต่เขาก็จะบังคับ กฎหมายเขาก็จะเขียนตรงข้างมุมกระจกเลยบรรทุกนักเรียนได้เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ก็
ไม่ค่ะ
ลุงพลครับ มันเป็นยอดตัวนี้ครับ
ตัวไหนคะ
มันเป็นยอดตัวล่างนี่
ง่วย
มีใครมีใคร
ครับผม อันบอกทางเพิ่นไปได้
โอเคมา
ครับ เพราะว่าค่าที่400
แล้วทำไมเอาไปคืน100
อันเพราะว่าคืนอันให้
ยังให้เกินบอก
เอาแบงค์อร่อยไหม
ยังยี่บาทเนี่ย
เอาแบงค์อร่อยมาแต่มาเข้ามาข้างในมาเอาแบงค์อร่อยมา
นู่นคุณมีซา
ยอดข้างล่าง
นะผมตอนนี้ที่
3735
เรียบร้อยค่ะ
เอาลุงมน
เรียบร้อย
มีอะไรให้
มันดีบีก่อน
ค่าน้ำก็เท่าไหร่
พี่ก้าวนะคะเซลว่ามีสินค้านะคะ เรียบร้อยนะคะ
ชุดด้วยเสื้อก็มีนะ
เยอะแยะ แต่ไม่ได้เอามาใหม่
สีเหลืองก็มีเบิ่งดูนะ
สักตัวไหมคะ สักตัวไหมคะ
ได้แหละ
ไม่บอก
อันนี้สิ้นบ่
อันนี้เป็นผ้าชุดค่ะ
อ๋อเป็นผ้าชุด
เอาไปให้แฟนสักผืนบ่
เฮ็ดอย่างไร
ก็ไปตัดเป็นชุดไง
อ๋อตัดเป็นชุดบ่
ผืนละ1,200 1,500
อร่อยลูกพี่แบ่งอร่อยแบ่งอร่อยเนี่ย
ฮะ
แบ่งอร่อยเนี่ย มันยังก็ว่าตัว
เออ
ใจตัวนี้เพื่อมาอยู่
มีหมวกขายด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะ
หมวกใส่บ่
อันนี้คือหมวกแม่พีค่ะ
มีหมวกใส่นะโอ้อยู่นี่ขายอยู่ตะพาล่ำเลย
คนเยอะเลย
อันนี้ของกินแอดมินค่ะ
ไหนกินหน่อยสิ
นี่
โอ้
สงสัยหนูเข้าในบ้านกกตูมมันก็เลยไม่มีสัญญาณมั้งคะ
พ่อลำน้าแอนก็งงแงงงแงงสงสัยจะฟังเพลงนะคะ
จ้ะ
เปลี่ยนโต๊ะใหม่
ก่อนเนาะ
เปลี่ยนโต๊ะทำงานใหม่อะค่ะ
เปลี่ยนโต๊ะใหม่ด้วย
มันสูงพอดีพอดีเลย
พอดีเอาคาง
ใช่
อ่ะน้าแอนทำใหม่ทำคางใหม่
เนี่ยโต๊ะทำงานใหม่มันพอดีเอ้ย
จบเลยเนาะ
ลุงคิดผิดหรือคิดถูกเนาะเอาโต๊ะตัวนี้มาให้
อันเก่ามันต่ำกว่านี้บ่
แม่นอันเก่าเป็นโต๊ะญี่ปุ่น
น้องพอดีคือเขาก็
ก็โต๊ะทำงานใหม่ของเรานะคะ ไม่รู้ว่าลุงคิดถูกหรือคิดผิดนะคะ ที่เอาโต๊ะทำงานใหม่มาให้เนาะเพราะว่าตัวเดิมมันจะต่ำนะคะ ตัวนี้มันจะสูงแล้วพอดีคอเลยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ